นี่ฮะดำเนี่ยเพื่อ
ดำเลย
ดำเลยดำ อืม ดำเลย
ไปไปเคยจะบ่อยม่วนบ่ไปแปลงขโมยมักมึงบ่ได้เลยบ่ไปเอามักมัน ดู
หมดกันแล้วนะ
เออ
รอนะ
ถ้าแล้วไปเคยจะบ่นำมันไป
อับเกยจะว่านอนนอนจะดิ่งหมอเนาะ
เอ้ยปลาละดูนี่ มันติ๊ก
<laughs>
มันติ๊ก
วันจิกนะ
มันติ๊บติ๊บดิมันติ๊กกัน
โอ้จะเตือนกันนะ
กันเจ๊กเตื้ออืม
เอ้ยเตื้อดิ เออ อะไรบ้าง
เอาโตมามุนออกมา
ไหนเราบื้นเตนี่เปิ้
โตมามุนออกมาได้
มุนตัวหิมะ
สู้
มุนมุนโตเลย
เออ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมสับปะรดนะครับได้มาส่งทางครอบครัวสายฝนแล้วนะครับผมหนึ่งรถนะครับก็ขอบพระคุณนะครับผมแม่ เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะครับผมคุณแอนนานะครับ ตอนนี้ก็คุณแอนนาก็นะครับบินกลับมาประเทศไทยเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็กักตัวอยู่ที่กรุงเทพนะครับอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละครับผม โอ้นะครับผมก็ได้ มาส่งเป็นที่เรียบร้อยกว่าจะมาลงได้นะครับ มาจอดรถแป๊บเดียวดับ พอสตาร์ทนะครับผมไม่ติดรถเสียอีกนะครับกว่าจะได้ถอยมาได้นี่ต้องเรียกช่างมานะครับผมเรียกช่างมาดูให้ รถสตาร์ทไม่ติด นะครับผม กว่าจะลงได้ก็เคลียร์พื้นที่กันสักโอ้โห ไป เกือบเที่ยงเลยนะครับผม <laughs> ก็ขอบพระคุณนะครับผู้ใจบุญนะครับผมที่มอบสับปะรดให้นะครับน้องช้างเราได้ถาด
ก็ไม่รู้
นี่ครับผม
นางดราม่าของเราแต่นัดกันเตียงมาจะลุยเลย
ก็มีนะครับผม นี่ก็น้องสายฝนครับอาการน้องสายฝนก็ดีขึ้นกินได้ถ่ายปกติแล้วครับก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อาการดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม นี่ครับแม่กำไรนะครับผมแม่กำไรอันนี้ก็ น้าผักบุ้ง
โอ้มีพอเลือดแทงอีก
น้าผักบุ้ง น้าผักบุ้ง
เวลาติดแน่
อันนาผักบุ
มันนี่มันนี่เอากี่ไปมันอยู่ไปมา
้งอันนาผักบุ้ ง
จะบอกว่าแล้วเนาะ
อันนาผักบุ้งค่ะ
เออ
ที่ดีไง นะครับก็
เออเนี่ยนะตัวแซงแน่
รถคนก็
พี่บ้านตัวแซงพี่บ้านตัวแซงไหม ไปไว้ไว้นี่
เออนะจูแซงขี่ไว้วะ
ไปว่าพี่บ้านตัวแซงมันนักก้อนเลยเด้อ
นี่ครับก็คนลงก็คอควานเองนะครับคอควานกันเองนั่นแหละครับผม
มันนักป่วยแล้วนี้ อาการมันป่วยอาการมันนะ
รถสิบล้อก็เป็นรถสิบล้อเครือญาติกันนะครับผมเนาะก็เขาวิ่งงานแรกเลยนี่คืองานแรกเลยครับที่วิ่งสับปะรดเลยครับผม เนาะ แม่แม่ท่านใดที่อยากจะสั่งสับปะรดนะครับ เป็นสิบล้อก็ได้นะครับผมสิบล้อนี้ยินดีต้อนรับนะครับผม <laughs> งานแรกกำลังวิ่งนะครับก็เลยกึดๆขัดๆหน่อย มาถึงบ้านแล้วจอดดับเครื่องพอสตาร์ทไม่ติดอีกโอ้
ดีนะติดถึงบ้านก่อน
ดีนะที่ถึงบ้านก่อน
เร็วๆมาขาดคนหนึ่งนี่
ถ้าไปเสียกลางทางแล้วงานเข้าเลย
เดี๋ยวมาจ้างนี่เร็วๆ
<laughs> นะครับผมขอขอบคุณนะครับผู้ใจบุญนะครับผม
พอผู้ไหนแล้วงั้นช่วงอยู่ไหน
เออเนาะ
เดี๋ยวเราเดินขึ้น
มาแล้วมาเตือนฮะ
ไว้นานมือหน้าป้อนเลยเนี่ยไว้อาการมือหน้านี่
นะครับก็
มาไล่สดในลำโพงลูกคุณฮะ
เออเด๊ะๆเลย
แซ่บตัวใส่เนาะ
อืม นะครับผมก็ นะครับขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับน้องผู้ใหญ่ใจบุญของเรานะครับ ผมเนาะคุณแม่แอนนา นะครับตอนนี้ก็คุณแม่แอนนาก็ส่งข่าวมานะครับ ว่าบินเข้ามาถึงเมืองไทยนะครับ ก็กักตัวอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ผมสิบสี่วันก่อนเนาะนะครับ ผมคุณแม่ก็จะได้ กลับบ้านเกิดนะครับ ผมเนาะ ก็นะครับขับรถได้มาลงนะครับ ผมที่ โรงของสายฝนก่อนนะครับ ผมเพราะว่า ไปลงข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวฝนตกเปียกตอนนี้ก็ครึ้มทั้งวันสองวันสามวันแล้วนะครับ อากาศครึ้มนี่ครับไม่ได้เอาช้างออกไปไหนเลย ครับสายฝนนี่นะครับ ผมก็ไม่ได้ไลฟ์ก็หลายวันนะครับ ผมไม่ไลฟ์สดเนาะก็หลายวันแล้วนะครับ ผมก็เนื่องจากควาญต้นนะครับ ช่วยพี่น้องนะครับก็ขึ้นบ้านใหม่ พอขึ้นบ้านใหม่เสร็จก็น้องเสียชีวิตอีกครับ พี่เครือญาติครับ พี่น้องกันนะครับ ผมก็เป็นคนไม่เต็มนะครับ เป็นคนไม่ค่อยเต็มนอนไหลตายนะครับ ผมก็ทำบุญมาสองคืนนี้แล้วครับ ผม วิ่งชุลมุนกันนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไลฟ์ก็ขอโทษขออภัยคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับ ที่รอชมรอดู นะครับ ผม วันนี้ก็เอาสับปะรดมาลงนะครับ ผมเนาะให้ทางนะครับ ผมครอบครัวสายฝนนะครับ ผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณและขอบคุณเองนะครับก็ขอพระศรีรัตนตรัยนะครับ ผม จงปกปักรักษานะครับคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านคุณแม่แอนนาเนาะที่ช่วยขับรถมานะครับ ผมแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมเนาะก็กักตัวเสร็จแล้วก็อยากจะมาแวะเยี่ยม สายฝนครอบครัวสายฝนก็เชิญได้นะครับคุณแม่แอนนานะครับท่านที่เข้ามาชมก็คอมเมนต์มาได้คอมเมนต์มาได้นะครับ ผม ก็ช่วยกันนะครับลงตรงนะครับ ผมตอนนี้นะครับ ผมก็สิบล้อก็เป็นรถสิบล้อนะครับ ผม พี่ของเจ้าของช้างทางต้นเลี้ยงนะครับ พี่ชายคนโตเนาะนะครับผมก็มีสิบล้อเขาไม่เคยวิ่งหรอกในงานแรกเลยที่เขาวิ่งนะครับ
เดี๋ยวมึงมือนี่ บ้านเลยข้าเลยตัวตั้งมือได้บ่ป้อนได้แล้ว
เนาะ อาจจะ ติดขัดหน่อยนะครับรถก็
เออบ้านเลยมา
มาจอดไว้นะครับ ก็เสีย <laughs> ซักกว่าจะติดกว่าจะถอยมาได้เล่นเสาตั้งแต่เช้าคิดดูนะตั้งแต่หกโมงเช้านะครับผม
มาเริ่มมีภาษาป้อนเดี๋ยว
รถเพิ่งถอยมาได้อย่างรถเสียก็ให้ช่างนะครับ
ตกใจให้ป้อนเรื่องจริงตรงนี้ตรงนี้ละ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ คุณ
อ่ะ
แม่
ตกใจนะที่เราก็ตาเนี่ยเนาะ
อะไรเนาะนี่
เออโยนมาได้เที่ยง
<laughs> โอ้อักษรต้นอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นก็ขอโทษขออภัยเด้อนะครับผม
อันนี้คือว่าจ้ามันสุดสัตว์มันนะ นี่มันตะเล่มันยังไงในออเขาจะเจอนะโอ้เอาเอานี่เลยล่ะนะเจ๊เลยง่ายดี
ก็สวัสดีครับผมคุณแม่เอ็นซีนะครับผมสวัสดีครับผม
เขาจะ เจอเลยว่า
ก็ ก็ ลงสับรถนะช่วยกันควานช้างช่วยกันเองนะครับผม สับปะรดที่ไหนแล้วสวยจังค่ะอ๋อสับปะรดจากพัทยาเลยครับผมนี่วิ่งจากพัทยาเลยนะครับผมสับปะรดจากพัทยา
เปิดท้ายมันยุ่นไปทางนี้อยู่
นะครับ ก็ได้สั่งมานะครับก็
เออถ้ามันลูกนี่พอโยนก็เล่น
ควานเบานะครับควานเบานะครับผม คนคนไปเอามานะครับผมควานเบาเนาะ ทางทางช่องเอ่อ อะไรนะ เบาไทยบ้านนะครับทางช่องเบาไทยบ้านนะครับผม เอ่อมีรถเนาะวิ่งส่งสับปะรดมานะครับผม ก็งานแรกงานแรกเลยนะครับผมก็ขัดขัดข้องๆหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยรู้พื้นที่สับปะรดด้วยก็ เนาะไป
ไปเลี้ยงงูแบบนี้
ไปเมาเขามานะครับผม ก็ยังไม่รู้ วิ่งยังไงยังไงนะครับผม <laughs> ของงานแรกก็มาลงให้สายฝนเลยนะครับผม เนาะ ก็เป็นสิบล้อคนช้างนะครับผมแต่ช่วงนี้ตกงานนะครับผมก็เลยมาวิ่งสับรถบ้างนะครับพอได้นะครับประตังชีวิตกับช้างช้าง บ่าวไทยบ้านนี่หลายเชือกเลยนะครับอยู่ในบ้านนี้ห้าหกเชือกนะครับ <laughs> นะครับผม อันนี้ก็พี่น้องเครือญาติเดียวกันเนี่ยแหละครับนี่ก็ ของของน้องสาวนะครับช้างที่ควาญต้นเลี้ยงนะครับผมเนาะก็มีคือแม่กำไรนะครับผมนี่แม่กำไรอันนี้ก็น้องสายฝนนะครับน้องสายฝนนะครับอันนี้ก็แม่ผักบุ้งแม่ปลาทองใบเอาออกไปผูกข้างนอกแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะปลาตะบอติดตื่นไหม
เออหนึ่งลูกอะไรเนาะ
เออ
ที่กันนี้นะผมว่าเดี๋ยวนี้เราพุ่งนะ เป็นนั่นก่อนอ่ะ
จิ้มมาเนี่ยแล้วก็ค่อยพุ่งถอยพุ่งจู้กับบืน
เดี๋ยวนี้ข้างๆยังว่า
จิ้มมาเนี่ยข้างๆแล้วก็ถอยพุ่งจู้เหรอ
ข้างๆยังว่าตัวป้าเลย
เออ
ที่กันนี้ให้ให้อยู่โอ้ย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 จะไหนมืออยู่เลย
เออ
เดินมาแน่นเดินแน่นคน
จิ้มมาเนี่ยทำไม
มาเจอแน่ทำไม
เหยียบเหยียบเหยียบจีตมาเนี่ยแล้วก็ค่อยพุ่งถอยจู้แล้วไอ้กระแตไอ้แน่นย่วงเหรอ
แต่เที่ยวยุ่งเว้ยแต่เที่ยวที่กันนี้ยุ่งเส้น
เออเหยียบไอ้ก็ลงไอ้ย่วง
ดอกฟ้าแต่ล่างอยู่อ่ะ ฟ้าจีฟ้าอยู่ดอกแต่ล่างอยู่
โอเคสเตลฮะ เอออ่ะถอยพุ่งอยู่เลย เลยพุ่งอยู่เลยเลย โอเคสเตลเดลฮะ
หักเลยพูด ตรงนี้เยอะไม่ต้องต้องมือบอกแต่การทำเล่า
ไอไอวิทไอวิทไอวิทโก้ห่างห่างกันเม็ดเลย
ทางนี้เนี่ย แล้วไปจบทางการอยู่
จี้มันแน่ข้างคลังเลยเออแล้วก็พุ่งอยู่เลย พุ่งอยู่เลยพุ่งอยู่เลย เออดู เดี๋ยวควาญต้นก็จะดูรถให้เขาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม พอพอ เออพอแล้ว
ตัดตัวเลยจะไหนเดินทางๆแน่นะวะ มาเลยมาเลย
สวัสดีค่ะสายฝนสวัสดีครับคุณแม่นะครับ ที โอ ไอ นะครับผมสวัสดีครับผม ก็มาลงสับปะรดนะครับผมก็ได้นะครับ จากผู้ใหญ่ใจบุญของเรานะครับผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่แอนนานะครับผมก็ นะครับก็สั่งไว้นานแล้วนะครับผมมีเวลาไปขนนะครับผมนี่หนึ่งสิบโลเลยนะครับผมก็สิบล้อเป็นของนะครับหนุ่มไทยบ้านนะครับผมเนาะจากควานดาวควานบ่าวครับก็เป็นเป็นเป็น เป็นหลานของเจ้าของช้างที่ควานต้นเลี้ยงเนาะนะครับผมเขาเพิ่งวิ่งงานแรกเลยก็เลยเห็นเขาว่างงานอยู่ก็เลยให้เขาไปวิ่งให้ดูนะครับผมเนาะเพราะว่าอย่างน้อยเขาได้รายได้ส่วนนี้เขาไปจุนเจือในครอบครัวในช้างเขาด้วยช้างเขาก็ตกงานก็เยอะนะครับเขามีช้างเยอะเหมือนกันนะครับผมหนุ่มไทยบ้านของเราเนี่ยนะครับผมก็เป็น ขญาติกันนะครับผมเป็นลูกพี่ลูกน้องเนาะทางเจ้าของช้างที่เขาต้นเลี้ยงนะครับผม นะครับ เขาก็ งานแรกที่วิ่งก็อาจจะคึดคัดหน่อย <laughs> นะครับผมเพราะว่าต้องต้องมีนะครับคนที่รู้จักกันจริงๆครับวิ่งหาสับปะรดหาอะไรนะครับตอนเราไปไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้สับปะรดมานะครับผมเพราะว่าเขาเพิ่งวิ่งนะนะครับผม ก็ ขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับของคุณแม่แอนนานะครับผมก็ขอบพระคุณนะครับก็ที่ได้นะครับผมเอ่อช่วยเหลือนะครับควานช้างชาวช้างของเรานะครับผม
เออ มันแค่โทษ
อ่านะครับผมก็ขอบพระคุณนะครับผมเนาะ ก็ไม่รู้จะขอบพระคุณยังไงนะครับผมก็อีกกินได้อีกหลายวันเลยนะครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าช้างก็ไม่ได้ออกไปทางไหนนะครับเนื่องจากฟ้าครึ้มฝนตกนะครับก็เลยผูกไว้แต่ในโรง นะครับ
ว่าเซว่าใส่แล้วไปแต่ที่รู้ว่าเซว่าใส่
อืม อืมนะครับอืมก็ผูกไว้แต่ในโคกนะครับในโรงทีนี้ก็หญ้าต้องกินเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพราะว่าโยนเช้าเย็นเที่ยงคืนโยนให้กินตลอดนะครับนี่แหละถึงได้หมดแล้วถ้าไปผูกไว้ข้างนอกบ้างนะครับก็อาจจะประหยัดนะครับหญ้าตรงนี้แต่มันไม่มีที่ผูกแล้วครับเพราะว่าช้างเยอะแยะไปผูกใกล้เขาก็ไม่ได้เดี๋ยวช้างเขาทำนะครับผมตอนนี้ก็ฝนตกฝนอะไรด้วยช่วงเขาปลูกนาทำนาทำไร่เนาะเขาปลูกหญ้าปลูกหญ้าเดี๋ยวไปกินของเขานะเสียครับปรับหนักกว่าเดิมอีกนะครับก็เลยอยู่แต่ในโรงนะครับผม นี่ไม่ได้ออกไปไหนก็อาหารก็ต้องกินเยอะนะกินตลอดนะครับช้างกินตลอดนะครับผมไม่กินแต่เวลานอนครับคนเหมือนกัน คนว่ากินยังอยู่ได้แต่ช้างกินตลอดกินแล้วถ่ายกินแล้วถ่ายตลอดแป๊บเดียวหมดนะครับผมก็นี่แหละก็คืออาหารช้างทำไมถึงหายาก ช้างเยอะก็กินเยอะนะครับช้างเนาะ ก็ไม่ได้ไปผูกไว้ตรงไหนด้วยนะครับก็ช่วงนี้เข้าหน้าฝนไปผูกก็เฉอะเฉะนะครับโอ้หลายอย่างนะครับผมเนาะ ก็ดีเนาะมีคุณแม่ผู้ใจบุญนะครับผมที่ช่วยมาเนาะนะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวควานต้นก็นะครับไม่ได้ไลฟ์นานนะครับวันนี้ก็จะไลฟ์พอให้คุณแม่ได้ได้รู้เนาะนะครับผมไลฟ์นานเดี๋ยว ควานช้างนะครับควานนัดจะบนนี้ก็ว่าไม่ช่วยเขาอีกนะครับช่วยลง <laughs> เดี๋ยวต้องช่วยช่วยกันนะครับ ช่วยกัน อืม
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำไรไม่ได้กินสับปะรดกับเขานี่ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าเอาเปรียบเขาอีกนะครับ ผมเนาะอันนี้ก็พูดหัวเราะกันเล่นนะครับ ผมอ่ะแล้วก็ต้องช่วยกันครับต้องช่วยกันนะครับ ผมเนาะจะได้เสร็จเร็วๆเนาะนะครับ ผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมผู้ใหญ่ใจบุญของเรานะครับผู้ใหญ่ใจบุญคนนี้ก็เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัยนะครับ ผมเนาะคุณแม่แอนนานะครับ ผมเนาะก็กักตัวก่อนนะครับกักตัว สิบสี่ วันนะครับ ผมเดี๋ยวคุณแม่ก็อาจจะมาเยี่ยมเที่ยวด้วยนะครับ ผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมเนาะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผม ก็ช่วยๆกันนะครับ ผมเพราะว่า ไอ้รถคันนี้ก็งานแรกนะครับวิ่งนะครับ หาลูกน้องยากหน่อยนะครับ ผมงานแรกเลยครับคึกคึกคักๆอยู่ตอนนี้นะครับ ผม <laughs> เอารถมาจอดไว้สตาร์ทไม่ติดสงสัยไม่ได้เส้นหรือเปล่าเนอะรถนี่ต้องเสียค่าช่างอีกเมื่อกี้นี่โอ้นะครับ ผม ก็นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ผม เนาะแม่ผักบุ้งโยกโลยืนมองนะครับโอ้ยจะได้กินอีกแล้วจะได้กินอีกแล้วแม่ผักบุ้งเลยนะ <laughs> ส่วนทางนู้นก็น้องสายฝนนะครับ ก็อาการน้องก็ปกติแล้วครับ น้องสายฝนอาการน้องก็ปกติร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมถ่ายปกติเลยครับถ่ายเขานะครับ ผม นี่ถ่ายทั้งวันเลยครับกินเยอะแล้วก็ถ่ายเยอะอาการกลับมานะครับ ไม่วูบแล้วน่าจะปุลุปุล้วนเหมือนเดิมเนาะชายฝนอาชายฝนอาชายฝนคนจูอาชายฝนคนจูคนเกี้ยวมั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 นเกี้ยวดูดูเด้เอ๊ะอ่ะไปไปไปจุบจุบตาตัวเอง <laughs> นี่ก็สายฝนคนช่วยสาวน้อยผมตั้งดังแมบ อาสายฝนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลงเร็วสวัสดีค่ะนี่นี่อ่ะอาชายชายสายตุดสายตุดสายตุดอ่ะสาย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 ตุดก่อนเร็วเดี๋ยวให้กินแล้วชายชายสายสายตุดก่อนสาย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 เร็วสายตุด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 สายสายสาย ไม่มีอะไรกินดิเขาไม่สายนี่ ถ้ามีของ มาล่อนี่สายสายแน่นอนสายฝน อืมก็ตอนเย็นเราจะไลฟ์นะครับ ผมเนาะขายผลไม้นะครับ อีกวันหนึ่งไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้วพอควานบอกว่า <laughs> แห้งแล้วครับไม่มีเงินเติมน้ำมันรถแล้วนะครับ ผม มีงานหลายอย่างนะครับ ผมก็นี่ก็ทำตัวก็ติดงานศพนะครับ เป็นน้องเนาะ นะครับ ก็น้องก็ สติไม่ดีแต่ก่อนก็สติดีปกตินะครับแต่นี้ นะครับ ไปกินเหล้านะครับ แล้วก็ตกเตียงแล้วก็ชัก ไปหาหมอก็สติสเตืองไม่ดีนะครับบ้าๆบอๆก็อยู่มาก็หลายปีเนาะเพิ่งจะเสียชีวิตนะครับ เมื่อวานก่อนสองวันแล้วเนาะนะครับ เรา ก็เลยทำบุญให้น้องนะครับ ผมก็ต้องไม่ค่อยมีเวลาได้ไลฟ์เนาะก็ขอโทษขออภัยคุณแม่นะครับ ผมก็ไลฟ์บ้างนะครับหยุดบ้างนะครับ ผม เดือดร้อนจริงๆเราก็ไลฟ์นะครับไลฟ์พอได้ค่าน้ำมันน้ำมันแล้วได้ค่าอาหารนะครับควาญช้างด้วยกันนะครับผมเนาะก็นิดหน่อยก็ยังดีนะครับก็เราก็จะไม่ได้ไลฟ์ทุกวันตอนนี้ไม่ไม่มีเวลาได้ลงคลิปลงคลิปให้เลยนะครับผมเสร็จงานศพนี้แล้วก็น่าจะมีเวลาอยู่เนาะนะครับผมได้พาสายฝน นะครับเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เล่นนะครับพาแม่กำไรนะครับผมปลาทองใบเดินกินหญ้าข้างทางเล่นๆถ่ายคลิปความน่ารักนะครับให้แม่ได้ดูกันนะครับผมเรื่องขายผลไม้ออนไลน์เราจะไม่ไลฟ์ทุกวันเน้นนะครับย้ำอีกครั้งเราจะไม่ไลฟ์ทุกวันนะครับผมจะไลฟ์นะครับวันสองวันแล้วก็หยุดนะครับสักสามสามวันนะครับผมเนาะก็เพื่อความ อยู่รอดนะครับของช้างคือว่าให้เขาได้กินอาหารหลากหลายเขากินแต่สับปะรดอย่างเดียวเขาก็กินทิ้งนะครับเพราะว่าเขาอาจจะเบื่อได้เราก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศให้เขากินหญ้าอย่างอื่นเนเปียบ้างนะครับผมแล้วก็กินพวกอาหารนะครับอย่างเช่น กล้วยนะครับแตงกวาแตงกวาก็ต้องล้างครับมันกอกมันแก้วนี่อาหารเสริมนะครับผมก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของช้างที่กินก็คือหญ้านะครับผมหญ้าแล้วก็มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอาหารเสริมมานิดๆหน่อยๆบ้างให้เขากินนะครับผมเราจะกินแต่ผลไม้อะไรอย่างเดียวไม่ได้จะทำให้ท้องเสียนะครับแล้วก็อาการ ช้างนะครับก็จะไม่สบายนะครับเนาะอันนี้ก็คือ ที่อันนั้นเนาะที่เลี้ยงช้างมานะครับผม เมื่อวานแม่กำไรไปฉีดยาหรือเปล่าคะไปอยู่ครับเมื่อวานไปฉีดน้องสายฝนก็ไปครับน้องสายฝนแล้วก็น้าผักบุ้งก็ไปไปกันหมดเลยป้าทองใบก็ไปนะครับก็ไปเหมือนกันไปฉีดกันหมดเลยนะครับผมเมื่อวานก็พากำไรแต่พวกเขาไปก่อนครับพวกเขาไปก่อนสายฝนป้าทองใบน้าผักบุ้งก็ไปฉีดก่อนวันต้นมัวแต่ไปตัดหญ้าวัวอยู่นะครับผมกลับมาก็ นะครับแล้วก็ไปตัดหญ้าช้างอีกนะครับผมกลับมาพวกเขาก็ไปก่อนแล้วก็เลยเอาไปที่หลังนะครับผมเอาไปที่หลังเนาะ นะครับผมก็ไปคนเดียวเลย <laughs> งานไทยยางแล้วก็กลับมาก็วิ่งไปช่วยงานศพเขาต่ออีกนะครับผม นี่ก็คือความลำบากของควานช้าง <laughs> วิ่งทุกอย่างนะครับผม แม่แม่บางท่านก็เข้าใจบางแม่บางท่านว่าไม่เข้าใจว่าเวลา น้อยแล้วไม่มีเวลาดูแลเขาแล้วเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็เวลาเรามีแต่ แค่แค่น้อยนะครับแค่น้อยเพราะว่ามันติด ตอนแรกก็ขึ้นบ้านนะครับเป็นเครือญาติกันเนาะพี่น้องกันก็ขึ้นบ้านใหม่เนาะก็ไปช่วยเขานะครับก็ต้องช่วยเนาะพี่น้องบ้านนอกของเราเนี่ยเขาจะช่วยกันแบบนี้แหละครับผมช่วยเก็บเต็นท์เก็บอะไรซื้อเต็นท์ทำกับกับข้าวให้แขกเข้ามาอย่างนี้นะครับผมเนาะแม่กำไรฉีด แม่กำไรใช้เดียวเลย <laughs> ใช่ครับ สายฝนหายดีแล้วใช่ไหมคะหายดีปกติแล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอาการกินถ่ายปกติเยี่ยวปกติแล้วนะครับผมอาการร่าเริงปกตินะครับผมเนาะอาการน้องดีขึ้นแล้วนะครับผมก็ขอบพระคุณครับเนาะแม่แม่ เอฟ ซี นะครับของสายฝนวัดป่าเจียงที่รักและเป็นห่วงน้องสายฝนมาโดยดีโดยตลอดเนาะนะครับผม ก็อย่างที่ว่าเนาะนะครับผมไลฟ์สดผลไม้เราจะไม่ไลฟ์ บ่อยนะครับผมเราจะไลฟ์บ้างหยุดบ้างเราจะถ่ายเป็นคลิปเป็น อะไรนะไลฟ์สดเป็นพาน้องเดินเที่ยวเดินเลยความน่ารักของน้องบ้างนะครับผมเพราะว่า เราก็ถามว่าเดือดร้อนไหมก็เดือดร้อนแต่เราไม่อยากจะรบกวนคุณแม่ เอฟ ซี เนาะไม่อยาก รบกวนเยอะนะครับดีใจจังที่น้องหายแล้วหายแล้วครับคุณแม่จ๋านะครับ หายแล้วครับ ตาควานต้นไม่ได้อ่านชื่ออะไรก็ขอโทษขออภัยนะครับเนื่องจากควานต้นอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นครับ สะกดผิดกดถูกก็เลยไม่ไม่เลยก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ นะครับขอขออภัยด้วยนะครับผมเนาะแม่จ๋านะครับผมการสายฝนก็ปกตินะครับปอควานก็ช่วยกันลงอยู่นะครับผม ช่วยกันลงอยู่นะครับผม
แต่ผมไม่เป็นไรพี่ตุน
ฮะ
เวลาผมไม่ได้กับมันตอนเช้าแต่แหละมันชอบอ้าปากกิน
อืมก็เคยได้กินไง
มันจะอ้าปากกิน
เนาะสายฝนดีแล้วมากินหัวเองด้วยเนาะฝนเนาะ
ทำไมจะไม่กินเวลาผมมานอนตรงเนี้ยมันก็ หัวมากิน
<laughs> กินเลยสายฝนเนาะ
มันเอาขนายมาแทงหัวยังติดเลย
กินหัวเลย <laughs>
กินตลอดเลยกินกิน
อยากกินเนี่ยดูดิอยากกินอาปากอาปาก อ่ะขอหน่อยขอกล้วยกินหน่อยอ่ะขอกล้วยกินหน่อยดูขนายครับขนายขาวๆนั่นๆนี่นะครับผม สายฝนก็อายุหนึ่งปีสิบเดือนนะครับผมจะเข้าสิบเอ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้ก็เข้าสิบเอ็ดนะครับผม ของไพวันก็ยี่สิบสองเดือนนี้ก็ครบสองขวบนะครับผม คิดถึงเด็กที่จากไปรักเธอนะสาวน้อยสายฝนก็ให้หนูมีความสุขภาพแข็งแรงนะโลกเป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานจ้าครับผมขอบคุณครับคุณแม่นะครับผม ขอบพระคุณนะครับผมที่รักและเป็นห่วงนะครับพ่อควานและ น้องช้างนะครับผมน้องสายฝนดูดูเขาเลยเงี้ย ดูดูดูขนาด ดูขนาดไหนไหนไหนขนาดยาวยังนี่นี่ดูดูดูฮะดูก่อนดูครับขนาดยื่นออกมายาวแล้วดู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 ลิ้นขอกินได้นี่กินหัวฟันปลื้มเลยกินหัวปลื้มเลยสายฝน อืมหายไปปกตินะครับหายไปปกติแล้วเด็กหญิงสายฝนของเรานะครับผม
อ่าจะกินอะไรกินเรา
จะกินแล้วบ่สายฝนอืออือหิวใช่ไหมเดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นนี่ให้กินนะครับก็ฝากร้านสายฝนด้วยครับตอนเย็นเนาะเราจะไลฟ์นะครับขายกล้วยนะครับผมเพื่อให้น้องช้างเราได้ทานบ้างนะครับผม
มันขี้เยอะขึ้นดิตัวเนี้ย
นะ ก็ถ่ายปกติแล้ว
แต่ผมมันขี้เยอะขึ้นทุกวันนี้
กินฮะกินเยอะเนาะก็ขี้เยอะ
อืมมันกินเยอะเดี๋ยว
แต่ก่อนไม่ค่อยกินมันก็ไม่ค่อยถ่ายวันนี้กินเยอะก็ขี้เยอะดูครับขี้
เยอะกว่าแต่ก่อนแต่ก่อน
เอาเก็บเลย เอาเก็บขี้เลยอยู่ทำไม อ่ะนะครับผมก็ ตอนต้นนะครับขอฝากร้านน้องสายฝนด้วยนะครับตอนเย็นเนาะก็เราจะนะครับ ขายกล้วยนะครับเนาะให้น้องช้างได้ทานกันนะครับผมประมาณสามโมงเย็นนะครับผมเนาะเพราะว่าอยู่ดึกไม่ได้เดี๋ยวคนต้นก็จะไปเอ่อ เจ้าภาพสวดอภิธรรมศพนะครับผม อีกนะครับผมเนาะก็ จะภารกิจศพก็เป็นวันจันทร์วันที่สิบสี่นะครับผมเนาะก็โอ้วิ่งหลายทางนะครับผมก็ขอบพระคุณ อีกครั้งนะครับขอบคุณแม่แอนนานะครับที่ช่วยสับรถมาหนึ่งสิบล้อคันใหญ่ให้น้องช้างได้ทานกันนะครับ ผมก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับ ผมสุขภาพแข็งแรงนะครับกินเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะ ก็คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเช่นกันนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมและครอบครัวเนาะนะครับ ผมร่ำรวยเงินทองนะครับ ผมขอบุญกุศลครั้งนี้นะครับ ผมย้อนกลับมาหาท่านนะครับร้อยเท่าพันเท่านะครับ ผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวขอต้องขออนุญาตปิดไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนเนาะนะครับ ผมไปเก็บเชือกของลงสับรุดก่อนนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับฝากร้านด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็วันนี้นะครับ ผมเวลาสามโมงเย็นนะครับ ผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับก็เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะครับ ผม คลิปนี้ก็นะครับ ผมก็ขอสวัสดีครับ